หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แต่หน้าของเราเนี่ยนะคะ
อ่ะ
มันยังไม่ชุ่มชื้นคุณกิฟต์
ต้องทำยังไงคะ
เราก็เลยจัดไปเลยค่ะ Dr.Qu Moisture Active Cream ตัวนี้ใช้คู่กันนะ
อื ม
เราทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจากตัวสบู่นะคะ
ค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราต้องมาใช้ตัว moisture ต่อนี่เข้ามาดูใกล้ๆกระปุกใหญ่นะคุณเห็นแบบนี้ใช้ได้ยาวนานมากๆนะคะ
เป็นตัวนี้
เช่นเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีสารสกัดหลักๆนะคะ สารสกัดหลักๆ ก็จะเป็นตัวสารดีโมดิซิดีนนะคะ ที่ช่วยในการทำหมันเชื้อไรได้ แล้วก็ยังทำให้ผิวของคุณมีความชุ่มชื้นด้วยตัวนี้นะคะแอบเปิดให้ดูเลย
ตัวนี้เลยใช่ไหมอ่ะระวังนะคุณดิฉันแอบเปิดแล้วนี่
น้องมีความแบบเด้งดึงมาดีๆก็ไม่ป่ระมาณนี้เห็นไหมเอ่ย
ใช ประมาณนี้
น้องจะมีความแบบเด้งดึงดึงด่างนี่
เหมือนเนื้อมูสเลยอ่ะเหมือนแบบ
เหมือนเต้าหู้
เหมือนเต้าหู้ไข่ตุ๋นน่ะเหมือนมาก
ไข่ตุ๋นหิว นะคะ
หิวแหละหิว
พอเราทำความสะอาดผิวหน้าของคุณด้วยสบู่แล้วเรียบร้อย
ค่ะคุณ
คุณใช้ moisture ตัวนี้ต่อได้เลยดูสิคะเขาจะมีความแบบเด้งเด้งดึงดึงนี่อ๋อแบบนี้
อุ๊ย ยืดหยุ่นมาก แล้วกลิ่นหอมเลยนะดีดี
ชุ่มชื้นนะคุณกิฟต์แต่ว่าน้องไม่เหนียวเหนอะหนะ
อ่า อ่าลองเทสไหมคุณ
นะคะช่วยลดการอักเสบของผิวของคุณได้ดีมากๆ จริงคุณไม่ต้องใช้เยอะมากก็ได้นะประมาณนี้
อ่า คือจะบอกว่าซึมซาบสู่ผิวไวมาก
หอมนะ
หอม
เนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของการระคายเคืองนะคะ
อ่า
ผิวอักเสบผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้นะจ๊ะ
อ่า อ่าไปจ้า
แล้วก็ช่วยลดเรือนรอยเหี่ยวย่นด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะจ๊ะ
อืม เฮ้ยมันหอมจริงนะเธอ
เป็นไงกลิ่นเป็นไง
กลิ่นหอมอ่ะดมดู
ดีหอมอ่อนๆ
เออดีดีดี
หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็สมุนไพรจัดเต็มมากๆจริงๆ และอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่ะ
ที่ช่วยในการทำหมันเจ้าเชื้อไรเนี่ย ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ค่ะ แน่นอนค่ะที่นี่เลยนะคะ
ใช่ Dr.Quเนี่ยนะคะ ทางคังเซนของเราเนี่ยเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียว
เย้ นะคะโอ้โห
สองตัวแรกของดิฉันเป็นไงเลิศไหม
เลิศมากอันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าเบื้องต้นเนาะใครที่มีอาการแบบว่าแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ดีบอกว่าก็คือเป็นการทำหมันไปเลยนะไม่ให้เขากลับมาขึ้นอีก
จ้ะ ใช่ทำหมันไปเลย น้องจะได้ไม่แพร่เชื้อ
ใช
เดี๋ยว่พี่ค่ะขออนุญาตขึ้นเจ้าตัวหนอนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะพี่ๆจะบอกว่ามันน่ากลัวมากเลยตั้งแต่เราเรียนสายวิทย์มานะอย่างที่คุยกับดีดีก่อนเข้าไลน์นะคะไม่เคยรู้จักมาเลยว่าอีเจ้าตัวเนี้ยมันอยู่บนศีรษะอยู่หน้าเราอุ๊ยน่ากลัวน่า
อ๋อ ค่ะ ดูสิ คุณ ถ้ามันตัวใหญ่
กินไม่ลง
มันเหมือนอะไรไหมรถด่วนเหมือนกันนะ
เหมือนนะ
คะเขาจะมี 2,000นะหางยาวแล้วก็หางสั้นแล้วมีขาเนี่ยข้างละ4รวมกันเป็น8ก็คือเดินกันหนึบหนับหนุบหนิบ่เลย
คุณ เออ นี แล้วขามีซอยออกมานะคุณเหมือนเป็นรากอะไรสักอย่างอะนะ
เป็นเล็บเหรอเป็นเล็บเหรอ
เออเหมือนมันแต่มันเยอะมากเลยนะ
ช่วยในการเดินในรันเวย์ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น
ว้ายฉันขนลุกค่ะเธอ
น่ากลัวมากน่ากลัวมากจริงๆนะคะ
น่ากลัวน่ากลัวนะคะ
ใครที่อยากจะกำจัดเจ้าตัวนี้นะคะ มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงนะคะ ไม่ใช่ผีแต่ว่าเป็นไรดีโมเด็กนั่นเองนะคะก็
ใช่แล้ว ใช่นะคะ
แนะนำเลยค่ะ 2 ตัวนี้ผลิตภัณฑ์จาก Dr.Quนะจ๊ะใช้สบู่คู่กับตัว moisture ตัวนี้ตอบโจทย์ และบำรุงผิวและดูแลผิวที่อักเสบของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ
แน่นอน